เลือกกุ้งก้อยเที่ยงก่อนค่ะบัดนี้พี่น้องค่ะ นี่เบิ่งเด้อนี่ นี่เห็นไหม พูดไปดูพ่อสิ ปลาใกล้สุกหรือยัง ไปดูสิ ปลาย่างใกล้สุกหรือยัง
มา มา มาเบิ่งปลา ปิ้งปลา อุ้ย ดูเข้าไปที่ปลาเนี่ย โอ้โห ปิ้งปลา เหลืองเสื่อมเลยพี่น้อง บั้งข้าวหลามก็มี ไหนบั้งข้าวหลาม <laughs> โอ้ย อุ้ย หอมสุดๆ ปิ้งหวานๆ พี่น้อง
ยกฝั่งนี้ ตรงกลาง เลือกแล้วนะบัดนี้ ต้องที่มาปรุงเลยค่ะ ทีนี้ปรุงก่อนนะ ใส่ข้าวคั่วลงไปก่อนเลยค่ะ ข้าวคั่วลงไปเลย กุ้งเขย่า ใส่ลงไปกะพอดีแล้วก็เขย่ากลุกกลุกก็เอาเลย
อื้อหือ
ใส่พริกลงไป
มีไส้งอมๆ อยู่กุ้งก็ได้
อันนี้นะขาดไม่ได้ สำคัญ ก็น้ำปลา ปลาร้า
กุ้งเขย่า
กุ้งเขย่า ใส่มะกอก
อย่าลืมนะมะกอกนะ มะกอก โอ้ย มะกอก มันมีมะกอกนี่
นี่ไม่ลืมเลย พอใส่มะกอกอย่างเดียวมันจะ เดี๋ยวมันบ่ส้ม กุ้งเขย่า กุ้งเขย่า โอ้
คลอกคลอกคลอก เออ โอ้ย เครื่องปรุงมันติดกับนั้นไปแล้วนี่เฮ็ดได้
ไม่เป็นไร นี่ไง กุ้งเขย่าเรียบร้อย ชิม ชิมรส โอ้โห คุณอะ เห็นบ่
อ๋อ ชิมชิมเลย อย่าลืมผักหอมนะ ขาดไม่ได้นะ
อื้อหือ สุดยอดแล้ว
สุดยอดแล้วบ่
ใส่ผักหอมลงไป สุดยอดแล้ว อื้อหือ แซ่บขนาด
ไปแซ่บก็กินเลยบาดนี้
กรุบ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  เรียบร้อย กินได้บัดนี้ ไป
ไป ปิ้งปลา
แค่นี้
ตำถั่วใส่นี่ เออ
ลูกทุ่งเลย ลูกทุ่งเลย
แบบลูกทุ่ง ลูกทุ่ง ขูดครกดังโคกๆ ใส่ก้อยกุ้ง ทีเด็ด
นี่ ทีเด็ดเลย เทจ้า กรุบ
ตบก้นมันมาปุ๊กปุ๊กปุ๊ก
ติดก้น เอาไปแล้ว เป็นบ่ซ้อน ผักของเรา ผักบ่ ผักค่อย
เอ้ย
ผักเก็บมาจากสวน
อาหารเฮา ตำอันนี้
ยอดเลย
ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งเต้น
ลูกทุ่ง เมนูลูกทุ่ง โอ้ย แมงวันอย่า โอเค มากินนำกันค่ะบัดนี้ค่ะ มาค่ะ